สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวเว็บโฮสติ้งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ศูนย์ศูนย์ Webhost นะครับซึ่ง ศูนย์ศูนย์ Webhost เนี่ยก็เราจะมาดูกันนะครับในส่วนของฟีเจอร์ฟรีของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างแต่สิ่งที่จะกล่าวไปไปนะครับในวันนี้ก็จะกล่าวหลักๆก่อนนะครับว่าเว็บเว็บโฮสติ้งเนี่ยคืออะไรนะครับก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าคือผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งรายหนึ่งเว็บโฮสติ้งเนี่ยก็คือการที่ทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยหรือว่าของ ของใครก็ตามของ แบบส่วนตัวหรือว่าแบบธุรกิจ E-commerce แบบเล็กหรือแบบใหญ่ เราสามารถที่จะทำให้มันออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะสามารถตอบรับกับลูกค้าที่เข้ามาได้ตลอดนะครับซึ่งฐานข้อมูลของ ศูนย์ศูนย์ Webhost เนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ศูนย์ศูนย์ Webhost เนี่ยมีบริการทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งแบบเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมี สาม แผนด้วยกันนะครับแผนแรกเนี่ยก็คือ Single Share Hosting นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับหน้าเว็บตอนนี้เนี่ยก็คือลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเหลือเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ แผนที่สองเนี่ยก็คือ Premium Share Hosting นะครับราคาเนี่ยก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนตอนนี้หน้าเว็บลดเหลือเพียง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเพียง หกสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็แผนที่สามเนี่ยคือ Business Share Hosting นะครับราคาเนี่ยก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนตอนนี้ลด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นแผนทั่วไปนะครับแน่นอนว่า แผนแบบเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือจะมีฟีเจอร์แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรมากมายนะครับ มากกว่าแบบฟรีแน่นอนแต่วันนี้นะครับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงกันในส่วนของแบบฟรีนะครับว่าแบบฟรีเนี่ยมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะให้ผู้ที่ต้องการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าไม่ได้ต้องการฟีเจอร์อะไรมากเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับฟีเจอร์ของ ศูนย์ศูนย์ Webhost เนี่ยก็จะอันแรกเนี่ยก็คือมี Disk Space ให้นะครับสามร้อยนะครับ เอ็ม บี เลยนะครับหรือว่าพื้นที่จัดเก็บนั่นเอง Bandwidth เนี่ยก็ให้มาสาม กิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ host ได้หนึ่งเว็บไซต์นะครับมี Control Panel มาให้ด้วยนะครับซึ่ง Control Panel แบบนี้นะก็จะเป็นแบบฟรีนะครับแตกต่างกับบางเว็บเนี่ยเขาก็จะให้แบบเอ่อ Advanced มานะครับก็อีกอันนึงก็คือสามารถที่จะใส่โฆษณาเป็นของตัวเองได้เลยนะครับคือเราอยากโฆษณาอะไรเราสามารถใส่ลงไปได้เลยรวมถึงทางเว็บโฮสติ้งรายนี้เนี่ยก็มีฟรีโดเมนบริการให้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะ host WordPress ได้ด้วยนะครับรวมถึงไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมในการติดตั้งเพื่อเปิดการใช้งานเลยครับ คือฟรีทุกอย่างนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆนะครับในในแพ็กเกจแบบฟรีเนี่ยก็คืออ่ะอันแรกก็สามารถที่จะใช้งานตัว Website Builder ได้ ซึ่ง Website Builder เนี่ยก็คือใช้ในการที่จะสร้างเว็บไซต์ออกแบบเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวติดตั้ง WordPress อัตโนมัติให้เลยนะครับ แล้วก็รองรับ พี เอช พี ด้วยนะครับ รองรับ พี เอช พี เนี่ยก็คือจะรองรับเวอร์ชันห้า แล้วก็เวอร์ชันเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวฐานข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูล MySQL นะครับ มีระบบสำรองข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการรองรับตัว เอฟ ที พี ด้วยครับ มาให้ หนึ่ง บัญชี แล้วก็สามารถที่จะจัดการไฟล์บนเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็คือจะสามารถที่จะมีตัว up Network Uptime นะครับ มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้เนี่ยคือมันสำคัญยังไงนะครับ สำคัญก็คือ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ uptime สูงเท่าไหร่เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เว็บไซต์จะล่มเนี่ยก็คือมีน้อยลงนะครับ คือ กล่าวง่ายๆคือหลีกเลี่ยงไม่ให้เว็บเนี่ยล่มได้ เพราะว่าถ้าเกิดเว็บล่มมันก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเรานะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถที่ใช้งานได้ทันทีเลย คือหลังจากลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถที่ใช้งานทุกอย่าง ใช้งานทุกฟีเจอร์ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับฟีเจอร์ที่รองรับอื่นๆนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ของตัว พี เอช พี นะครับที่รองรับแล้วก็ MySQL ที่ผมได้กล่าวไปนะครับ รวมถึงตัว cron job เนี่ยก็มีรองรับด้วยนะครับ รวมถึงอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น extension นะครับ ก็คือ จี ดี Library ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ในการที่จะสร้างรูปภาพออนไลน์ได้นะครับ รวมถึงจะมีฟีเจอร์ของ curl ให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นฟีเจอร์ของ Control Panel นะครับ ซึ่ง Control Panel เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบบฟรีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือจะใช้เป็นตัว Cpanel ตัวล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะเป็นแบบฟรีก็มีเครื่องมือแล้วก็เทมเพลตในการที่จะสร้างเว็บไซต์เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย แบบเลยนะครับ รวมถึงมีการ มีการใช้ตัวช่วยในการสร้างเว็บไซต์ครับ ก็คือที่เราเรียกว่า Wizard นะครับ แล้วก็มี รองรับหลายภาษาด้วยมีการรองรับหลายภาษา มีการป้องกัน Hot Link นะครับ มี ไอ พี Deny Manager มาให้ แล้วก็มี Redirect ยู อาร์ แอล ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการใช้รหัสผ่านเพื่อป้องกันตัว Directory ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ในการที่จะอัปโหลดไฟล์ในการที่จะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ในการที่จะลบไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการผ่าน Web Based File Manager ได้ก็คือ เราสามารถที่จะจัดการไฟล์อะไรต่างๆ ผ่านออนไลน์ได้เลยครับ ผ่านตัว Control Panel ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ Admin นะครับ ก็จะมีระบบนะครับ ตัว พี เอช พี MyAdmin ที่มาจากตัว MySQL ที่เป็นฐานข้อมูลนะครับ ของ ศูนย์ศูนย์ Webhost มาให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการที่จะจัดการระบบหลังบ้านในการที่จะจัดการข้อมูลต่างๆของ Admin นะครับ ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ มีตัว ศูนย์ ศูนย์ Webhost เนี่ยก็เป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่มีแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์แต่แบบเสียตังค์เนี่ยก็คือจะใช้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเพิ่มฟีเจอร์ครับ คือใครที่มีธุรกิจขนาดใหญ่คือหลักๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบฟรีเนี่ยคนที่จะใช้ก็จะเป็นผู้ที่ต้องการที่จะสร้างเว็บไซต์ส่วนตัว หรือว่าเว็บ สำหรับธุรกิจ E-commerce ขนาดย่อย แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะ ใช้แบบ E-commerce ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับ ที่มีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งแสน คนอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดนะครับเป็นแบบเสียตังค์ได้ ซึ่งอัปเกรดก็ไม่ยากเลยครับเพียงแค่กดอัปเกรดแล้วก็ เลือกแผนตามที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้นก็คือมี สาม แผนข้างต้นนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้กล่าวไปซะส่วนใหญ่นะครับ เกี่ยวกับฟีเจอร์แบบฟรีของ ตัวเว็บโฮสติ้งตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็หวังว่าผู้ชมเนี่ยจะได้รับข้อมูลเพื่อที่จะนำไปใช้ในการตัดสินใจที่จะใช้ เว็บโฮสติ้งนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ